มาใหม่ขยับหาช่องไม่ผ่านครับ เปิดยาวขึ้นมาของชลบุรีอาครับมีเบียดกันแฮร์ริสันไคออนกระชากมาแล้วครับ ไคออนเปิดเข้ามาข้างในแหมไปติดครับมงเคลียร์ทิ้งมาเข้าทางเอามาดู อามาดูไหลมาลูกนี้เปิดมาอีกทีพลิกมาแล้วยิงชนเสาเข้าไปครับวิลเลียนลีล่าบวกลูกที่สองครับชลบุรีนำห่างแล้วครับ
โอ้โหวันนี้ แนวรับของสุโขทัยนี่โอ้โห รอยรั่วเยอะเหลือเกินครับจริงๆจังหวะนี้แค่ควรจะเคลียร์ได้ครับ ไปเข้าทางเขาซะอีกครับ สองต่อศูนย์เลยครับได้ลุ้นแฮตทริกแล้วครับตอนนี้ ลิร่าครับ เอาเลยครับชลบุรีครับถือว่าคุมความได้เปรียบเยอะพอสมควรนะครับ นำไปสองประตูแล้ว
ดูครับจังหวะเอามาดูไหลมาให้กิติพงษ์หักกลับเข้ามาแล้ว พลิกยิงครับ โอ้โหลูกนี้ถือว่าสวยงามครับ พลิกหนีโซด้าแล้วยิงเช็ดเสาเข้าไปเลยครับ พลิกแล้วเหลี่ยมมันได้เปรียบด้วยครับ ยิงมานี่มันพอเหมาะพอเจาะกับเสาเหลี่ยมในครับ นาทีสามสิบสี่เลยครับห่างจากลูกแรกเนี่ยแค่สี่นาทีครับ